insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News Podcast ไม่ว่าคำประกาศจากนายเนวินชิดชอบ หรือนายอนุทินชาญวีรกูล สะท้อนยุทธศาสตร์ของพรรคภูมิใจไทยออกมาอย่างชัดเจน หากมองจากด้านของอนุทิน คือยุทธศาสตร์ในการยกระดับเพื่อดำรงสถานะขั้วหลักทางการเมือง ขณะเดียวกันถ้ามองจากด้านนายเนวิน คือการยืนยันอย่างเป็นรูปธรรม บนรากฐานจำนวนสสไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเสียง ที่ถือเป็นการก้าวกระโดดอย่างมีความหมายไม่เพียงทำให้ภูมิใจไทยทะยานสู่สถานะขั้วหลักทางการเมือง แต่ยังมีผลให้ความเป็นไปได้ที่จะทำให้อนุทินชาญวีรกูลได้เป็นนายกรัฐมนตรี คำประกาศนี้แม้จะเป็นพื้นฐานหลักการของพรรคการเมือง แต่จากหลักการเช่นนี้ได้ก่อให้เกิดความเป็นปฏิปักษ์ต่อทุกพรรคอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นทุกอย่างดำเนินไปอย่างเดียวกันกับยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์ของเพื่อไทย เพียงแต่ภูมิใจไทยใช้คำว่าสถานะความเป็นขั้วหลักทางการเมืองเท่านั้น จุดซึ่งก่อให้เกิดความแตกต่าง คือเป้าหมายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของภูมิใจไทยกับ สองร้อยห้าสิบ ขึ้นของเพื่อไทย เป้าหมายที่ สองร้อยห้าสิบ ของสสเพื่อไทย สะท้อนว่าปราการสำคัญของเพื่อไทย คือการดำรงอยู่ของ สองร้อยห้าสิบ สว ตามรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สองร้อยห้าสิบ สส คือการยึดครองสภาผู้แทนราษฎร อาศัยเงื่อนไขนี้กำราบสว สองร้อยห้าสิบ คนจากจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ สส ของภูมิใจไทย ยังคงพึ่งพากำลังจาก สองร้อยห้าสิบ สว เพื่อเป็นฐานสนับสนุน ขณะเดียวกันก็สร้างพันธมิตรในสภาผู้แทนราษฎร เงื่อนไขอยู่ที่ภูมิใจไทยต้องสามัคคีกับกลุ่มการเมือง ซึ่งเป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญ หกสิบ และยึดครองกำลังด้านหลักของ สองร้อยห้าสิบ สว จุดนี้ภูมิใจไทยอยู่ในสถานะขั้วหลักหรือไม่ ไม่ว่ามองจากปัจจัยของเพื่อไทยหรือภูมิใจไทยยุทธศาสตร์ของสองพรรคนี้ดำเนินอย่างเป็นปรปักษ์กันโดยพื้นฐาน ชัยชนะฝ่ายหนึ่งเป็นความพ่ายแพ้ของอีกฝ่าย เว้นแต่ว่าไม่ว่าจะทางด้านของเพื่อไทยหรือภูมิใจไทยจะยื่นไมตรีและแปรสัตราให้กลายเป็นอาภรณ์ขึ้นมาเท่านั้น อายุรัฐบาลปัจจุบันและวาระสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้อยู่ในช่วงนับถอยหลังไปถึง ยี่สิบสาม มีนาคม หกหก ก่อนเลือกตั้งใหม่ประมาณ เจ็ด พฤษภาคม เมื่อพลเอกประยุทธ์ยังสามารถเป็นนายกได้ถึงเมษายน หกแปด ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้าจะดุเดือดอย่างยิ่ง ขณะที่ประชาชนต้องไปเลือกตั้งเพื่อเลือกนายกและตัดสินใจง่ายๆ ว่าจะเอาพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรมาเป็นนายกหรือเป็นนายกจากฝั่งเพื่อไทยและก้าวไกล เที่ยวหน้าพรรคพลังประชารัฐต้องส่งชื่อแคนดิเดตมากกว่าหนึ่งชื่ออย่างแน่นอน ต้องมีชื่อพลเอกประวิตรประกบเข้ามาด้วย หรืออาจส่งมาครบสามชื่อ คือพี่น้องสามปอเข้ามาครบทีม เผื่อเหลือเผื่อขาด กรณีพลเอกประยุทธ์อยู่ได้ปีหกแปด ก็ส่งไม้ต่อให้พลเอกประวิตร ถ้าพลเอกประวิตรมีปัญหาสุขภาพ ต้องหมุนไปให้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา การเมืองไทยปีหกหก โฉมหน้าพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคร่วมฝ่ายค้าน มีแนวโน้มสูงที่จะอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนเหมือนเดิมนี่แหละ สมมุติว่าพรรคภูมิใจไทยได้สสหนึ่งร้อยยี่สิบคน ตามที่เนวินตั้งเป้าไว้ แสดงว่าเที่ยวหน้าภูมิใจไทยจะได้สสมากกว่าพลังประชารัฐ ซึ่งปัจจุบันมีสสอยู่หนึ่งร้อยคนเศษ แต่สุดท้ายแล้วภูมิใจไทยต้องรวมกลุ่มกับพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์ ซึ่งเลขาพรรคประชาธิปัตย์ตั้งเป้าไว้ได้สสไม่ต่ำกว่าเดิมคือ ห้าสิบสอง คน รวมกับพรรคชาติไทยพัฒนาที่หัวหน้าพรรคคนใหม่หวังจะได้สสยี่สิบห้าคน ถ้าภูมิใจไทยได้สสหนึ่งร้อยยี่สิบคน ต้องวนเวียนอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์และชาติไทยพัฒนา เนื่องจากทำงานเข้าขากันดีอยู่แล้ว เพื่อจัดตั้งรัฐบาล ดันนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกแต่ปัญหาใหญ่คือพี่น้องสามปอยอมให้อนุทินข้ามหน้าข้ามตาเป็นนายกหรือเปล่า เขาจะกระซิบบอกให้สวลากตั้ง สองร้อยห้าสิบ คน ช่วยโหวตเลือกนายอนุทินเป็นนายกหรือไม่ เพราะถ้าภูมิใจไทยได้มาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน คงต่อรองขอเก้าอี้นายกจากพี่น้องสามปอลำบากแน่ เผลอๆถ้าภูมิใจไทยได้สสเข้ามามากกว่าพลังประชารัฐก็จริง แต่อนุทินต้องเป็นนั่งร้านให้กับพี่น้องสามปอต่ออีกสี่ปี จะให้ชัวร์ไว้ก่อน อนุทินต้องรีบไปบอกเนวิน ช่วยจัดพิธีเรียกขวัญกำลังใจผู้สมัครสสของภูมิใจไทยให้เดินเข้าสภาเฉียด สองร้อยห้าสิบ คน จึงจะเป็นนายกได้อย่างสะดวก หลังการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนา หกสอง ภูมิใจไทยได้สสเข้ามา ห้าสิบ กว่าคน เพื่อไทยยื่นข้อเสนอให้อนุทินมาเป็นนายกแต่ไม่เอา ยอมปล่อยโอกาสทองหลุดลอยเอง แต่ยอมเป็นนั่งร้านให้คนทำรัฐประหารเป็นนายกสืบทอดอำนาจสี่ปี แต่เที่ยวนี้หวังมากว่าจะเป็นนายกตั้งเป้าว่าพรรคภูมิใจไทยจะได้สสหนึ่งร้อยยี่สิบคน ซึ่งน่าจะมากกว่าพรรคพลังประชารัฐ แต่เมื่อถึงเวลานั้นต้องไปถามพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรว่าเขายอมให้คุณเป็นนายกหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและเดลินิวส์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ